สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในเช้าวันจันทร์ครับกับผมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็แน่นอนว่าแฟนสิงห์บลูที่ไปทำงานในเช้าวันนี้นี่ต้องใช้คำว่าตีนไม่ติดพื้นแล้วครับ โอ้โห ยืดกันได้เต็มที่ หลังจากที่เชลซีเนี่ยเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้แบบสุดมัน2-1นะครับ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะไปโรงพยาบาลนะฮะเนื่องจากนิ่วกินนะครับโอ้กว่าจะชนะเบรนท์ฟอร์ดได้นี่หืดจับเหลือเกินนะครับ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้เราก็คงพูดถึงหลังเกมครับ บทสัมภาษณ์ของมาเรสการวมไปถึงดราม่าใบแดงของคูคูเรย่าเกิดอะไรขึ้นก็ติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda ครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับอยากติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของ Premier League แล้วก็เรื่องราวของเชลซีก็ไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันได้เลยนะครับแล้วก็ย้ำว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับโค้งสุดท้ายสำหรับเสื้อสิงห์บลูคาเฟ่100ตัวเนี่ยตอนนี้เกินไปแล้วพูดตรงๆนะฮะใครอยากได้ก็เราจะไม่ผลิตอีกแล้วนะครับสนใจสามารถสอบถามได้ครับราคา790 บาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับก็สามารถ inbox สอบถามได้ครับที่ Facebook Fanpage ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับตอนนี้ก็ใส่ยืดจะได้เต็มที่นะครับแล้วก็อย่าไปกวนประสาทใครนะฮะเดี๋ยวโดนบาทาเข้านะครับอ่ะก็ไปว่าถึงเกมที่เชลซีครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้2-1นะครับก็เชลซีได้จากมาร์คคูคูเรยานาที43นะครับ เป็นลูกหม่งนะฮะแล้วก็นิโคลาแจ็คสันนาที80เกมทำท่าว่าจะจบแบบสบายๆครับแต่ว่ามาโดนแบรนด์เอบิโมยิงไล่มานาที90นะครับก็ จบเกมเชลซีชนะ 2-1 นะฮะโอ้โหในนาที90นี่โดนทดเวลาไปอีก7นาทีนะครับก็ line up ของเชลซีนะครับ เมื่อวานนี้ประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับแบ็กซ้ายเนี่ยใช้มาร์คคูคูเรยาแบ็กขวาเป็นมาโลกุสโตเซนเตอร์ใช้โทซินอาราราบิโอโยครับเล่นกับทางเลวายโควิลเนื่องจากเบอร์โดเบเดชิลเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับกลางก็เป็นมอยเซสไกเซโดเล่นกับเอนโซ เฟร์นันเดสแนวรุกครับซานโชมาดูเอเก้พาเมอร์แล้วก็แจ็คสันนะครับ โดยที่เกมเนี่ยเชลซีเนี่ยเขาบอกมีโอกาสยิงถึง26 ครั้งเลยนะครับตรงกรอบ8 ครั้งนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การครองบอล มากกว่านะครับอยู่ที่เกือบ 62% นะครับส่วนพรีเมียร์ลีกคู่อื่น ก็มีไบรตันครับแพ้กับพาเลสไป 1-3 คู่พลิกล็อกสุดขีดครับแมนยูไนเต็ดครับบุกชนะแมนซิตี้ได้ 2-1 ครับมีประตูในช่วงท้ายเกมแล้วก็สเปอร์ครับบุกถล่มเซาท์แฮมป์ตัน 5-0 5 ประตูเกิดในครึ่งแรกทั้งหมดนะครับก็หลังจากจบเกม มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็มีรายงานจาก ฟุตบอลลอนดอนบอกว่ามาร์คคูคูเรย่าเนี่ยโดนเหลืองที่2ไล่ออกจากสนามจากการไปผลักนักเตะเบรนท์ฟอร์ดหลังจากจบเกมนะครับซึ่งก็มีรายงานครับสาเหตุที่คูคูเรย่าโดน ใบเหลืองแดงเนี่ยนะแถลงการก็ระบุว่าผู้ตัดสินเนี่ยแจกใบเหลืองแดงที่2ให้กับคูคูเรย่าก็คือเป็นใบเหลืองที่2นะครับแล้วก็เป็นใบแดงเนี่ยให้กับคูคูเรย่าเนื่องจากแสดงท่าทางก้าวร้าวครับขณะที่เควินชาเดอร์นะครับคู่กรณีเนี่ยก็โดนใบเหลืองจากความผิดเช่นเดียวกันนะครับก็คือเหมือนเหตุการณ์เนี่ยคูคูเรย่าจะเดินไปจับมือกับเควินชาเดอร์แล้วชาเดอร์ไม่ยอมจับมือด้วยก็อาจจะเป็นประเด็นตอนที่คูคูเรย่าไป เข้าสกัดหนักใส่ฟาบิโอคาวาโยปรากฏว่าคูคูเรย่าพอไม่จับมือเนี่ย ก็ไม่จับมือ กับทางเควินชาเดอร์เนี่ยก็มีการผลักครับพอผลักปุ๊บชาเดอร์โดนเหลืองไม่เป็นไรครับแต่คูคูเรย่ามีเหลืองติดตัวอยู่แล้วก็เลยเป็นเหลืองแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนตั้งคำถามว่าจะโดนแบนกี่เกมนะครับเบื้องต้น1เกมนะครับก็คือจะเป็นเกมที่จะไปเยือนเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์หน้านะครับซึ่งถ้า อุทธรณ์ถ้าเรายื่นอุทธรณ์แล้วไม่ผ่านอาจจะโดนแบนเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเคสเนี้ยผมว่าเชลซีไม่น่าจะอุทธรณ์โดนแบนแน่ๆ1เกมนะครับ โดยที่บทสัมภาษณ์หลังเกมมีอะไรกันบ้างครับมาริสกาบอกว่าพวกเราคุมเกมได้ตลอดยกเว้นในช่วง10นาทีท้ายของเกมครับตอนที่เราเสียประตูซึ่งมันเป็นเรื่องปกติครับพวกเราสร้างโอกาสได้เราควรทำประตูได้มากกว่านี้ครับซึ่งพวกเราสมควรกับชัยชนะในเกมนี้ ขณะที่มาริสกาพูดถึงประตูของคูคูเรย่าครับเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับการยืนตำแหน่งล้วนๆครับคุณต้องอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและถ้าคุณทำได้คุณจะมีโอกาสยิงพวกเราได้ซ้อมกับมาร์คคูคูเรย่าก่อนเกมนี้ในการวิ่งเข้าไปหาตำแหน่งที่ถูกต้องซึ่งพวกเรามีความสุขมากๆครับซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องปกติเพราะว่าเขาไม่ใช่ฟูลแบ็กร่างใหญ่ครับในสัปดาห์นี้เรากำลังหาทางแก้และในวันนี้เราก็มีโชคอยู่เหมือนกัน ขณะเดียวกันมาริสกาก็พูดถึงแจ็คสันครับบอกว่าผมได้พูดคุยกับเขาหลังจากจบเกมพบกับสเปอร์ครับที่เขาไม่สามารถทำประตูได้แต่เขาก็ได้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดครับตอนที่ทุกคนต่างวิ่งไปดีใจแต่เขาเลือกที่จะเก็บบอลกลับมาเล่นต่อตอนนี้เขาไม่มีบอลแต่ว่าเขาก็ทำงานหนักมาก ขณะเดียวกันมาริสกาก็พูดถึงใบเหลืองที่2ของคูคูเรย่าครับเขาบอกว่าผมไม่เห็นตอนที่เขาโดนใบเหลืองที่2ครับผู้ตัดสินบอกว่าใบเหลืองที่2มาจากการออกท่าทางที่ไม่เหมาะสมซึ่งนี่เป็นหนึ่งในหนึ่งสิ่งที่เราควรทำได้ดีกว่านี้นะครับก็เหมือนออกจะตักเตือนนิดนึงนะฮะขณะเดียวกันมาริสกาก็บอกว่ามีแค่2ทีมที่เสียประตูน้อยกว่าเราครับในแง่ของเกมรับเราทำได้ไม่เลวเลยครับเราอยากจบเกมด้วยการเก็บคลีนชีทนะแต่ทีมฝั่งตรงข้ามก็ต้องการที่จะทำประตูด้วยเช่นกัน ขณะเดียวกันมาริสกาก็พูดถึงการลุ้นแชมป์ลีกครับก็ตอบในลักษณะเดิมๆครับบอกว่ามันไม่ได้อยู่กับว่าเราชนะได้กี่เกมครับมันเกี่ยวกับการมองถึงความเป็นจริงยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างครับที่เรายังทำให้ดีกว่านี้ได้นั่นจึงเป็นเหตุผลสำหรับผมว่า พวกเรายังไม่พร้อมนะครับก็เป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ายังไม่พร้อมในการเป็นแชมป์นะครับขณะเดียวกันมาเรสกาก็พูดถึงมาร์คคูคูเรย่าเพิ่มเติมครับ เขาบอกว่าตอนที่นกหวีดเป่าหมดเวลาเนี่ยผมเดินไปเฉลิมฉลองดังนั้นเนี่ยผมจึงไม่เห็นเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้เขาก็บอกว่าคูคูเรย่าเนี่ยสุดยอดมากๆครับทั้งตอนที่มีบอลและไม่มีบอลรวมถึงการเล่นเข้าขากับคนที่เหลือในทีมพวกเราพึงพอใจกับผลงานของมาร์คคูคูเรย่ามากในคืนนี้ ขณะเดียวกันครับมาริสกาก็พูดถึงว่าทำไมเชลซีจะยังไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เขาบอกว่าแน่นอนครับต้องเป็นประตูที่พวกเราเสียไปครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ดีกว่านี้และในช่วงท้ายเกมเมื่อทุกอย่างควรจะจบลงแล้วเราก็น่าจะรับมือกับช่วงเวลาแบบนั้นได้ดีกว่านี้ ขณะเดียวกันมาริสกาก็บอกว่าพวกเรามีเจาฟิลิกและโรเมโอลาเวียที่บาดเจ็บครับแต่คาดว่าจะพร้อมสำหรับเกมต่อไปชูอูเมกาป่วยครับชิลลี่ก็เช่นกันส่วนเปโดเนโตติดโทษแบนริสเจมกับโฟฟาน่าเจ็บช่วงไม่ดีที่บาเดชิลรู้สึกถึงบางอย่างก่อนเกมนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันรวมถึงมิชาที่ยังไม่พร้อมด้วยนะครับแหมแกก็อัปเดตครบเลยนะตกลงเจาฟิลิกกับลาเวียที่หลายคนถามว่าหายไปไหนก็คือมีอาการบาดเจ็บแต่เกมหน้าพร้อมนะครับขณะเดียวกันมาริสกาก็บอกว่าเราแฟนๆเนี่ยพวกเขาสามารถฝันถึงการเป็นแชมป์ได้ครับแต่สำหรับพวกเราในฐานะสโมสรในฐานะทีมเหล่านักเตะสตาฟโค้ชพวกเราจำเป็นต้องอยู่กับความเป็นจริง ขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของแจ็คสันครับก็บอกว่านี่เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ครับไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยครับพวกเขาเป็นทีมที่ยากจะต่อกรมันยากเพราะว่าพวกเขามักจะเล่นลูก set piece แต่เราก็ชนะได้ผมมีความสุขมากๆพวกเราฟังผู้จัดการทีมครับเชื่อมั่นในแผนการเล่นและเราก็ทำตามแบบนั้นในช่วงท้ายเกมเนี่ยมันยากครับเพราะว่าพวกเขาต้องการที่จะทำประตูคืนพวกเราเริ่มที่จะเล่นกันเข้าขาและดีมากขึ้นเรื่อยๆเรื่องในปีก่อนมันจบลงไปแล้วครับและเราสนใจแต่การแข่งขันในปีนี้ นอกจากนี้แจ็คสันก็บอกว่าผมพลาดลูกยิงแบบจ่อๆลูกนั้นนะครับ6หลานะครับแต่ผมก็คิดว่าคงจะมีโอกาสยิงอีกและก็พยายามยิงให้ได้เพื่อช่วยเหลือทีมและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับทั้งหมดเนี่ยทำให้ผมมีประสบการณ์มากขึ้นและผมกำลังมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันแจ็คสันก็บอกว่าพวกเราแค่พยายามที่จะเก็บชัยชนะในทุกๆเกมและโฟกัสในเกมต่อไปผมไม่ได้สนใจตารางคะแนนเลย ซึ่งผู้สื่อข่าวไปถามครับบอกแจ็คสันได้รู้เปล่าว่าเชลซีตามหลังลิเวอร์พูล2แต้มนะเขาบอกจริงหรือเปล่าครับผมไม่รู้เลยครับไม่รู้จริงๆครับแล้วก็แกก็ยิ้มนะฮะพูดตามตรงครับผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการลุ้นแชมป์คืออะไรผมไม่เคยมองถึงตารางคะแนนเลยด้วยซ้ำนะครับแกไม่รู้จริงๆหรือเปล่านะแปลกมากนะฮะขณะเดียวกันบทสัมภาษณ์ของไกเซโดครับบอกว่าพวกเรามีความสุขกับชัยชนะครั้งนี้ครับพวกเราทำได้อย่างยอดเยี่ยมเอ็นโกโลกองเต้คือไอดอลของผมครับเขาเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่มากๆผมพยายามที่จะช่วยเหลือทีมให้ได้แบบเขาครับและผมกำลังทำอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ไกเซโดก็บอกว่าพวกเรามีความสุขมากๆครับทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้นครับในตอนนี้เราทำงานหนักต่อไปครับเก็บชัยชนะและรักษาฟอร์มแบบนี้ ขณะเดียวกันนะครับโทมัสแฟรงก์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับเขาบอกเชลซีเป็นทีมที่ดีมากๆครับมีโค้ชที่ดีมีนักเตะที่ดีมากพวกเขาจ่ายเงินให้กับ ทีมเนี่ยเยอะแยะนะครับพวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจต้องยกความดีความชอบให้กับพวกเขาที่ผลักดันให้เรากลับมาได้จากในครึ่งแรก นอกจากนี้นะครับเขาก็ออกมาเหมือนให้สัมภาษณ์ก็พูดถึงบอกว่าจริงๆพวกเขาควรจะมีแต้มด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีแต้มนะฮะโทมัสแฟรงค์นะครับแกบอกว่าโอ้โหจริงๆพวกเราสมควรจะมีแต้ม นะครับแกก็บอกว่ามั่นใจว่าเล่นดีนะครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะเชลซีได้ตลอดทั้ง90นาทีเลยครับโดยเฉพาะในครึ่งหลังเขาบอกว่าการเสมอเนี่ยถือว่ายุติธรรมแล้วสำหรับพวกเขานะครับแต่ก็ไม่ได้ผลเสมออะไรแบบนั้นนะฮะขณะเดียวกันมีสถิติที่น่าสนใจครับสถิติของไกเซโดในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดครับจ่ายบอลแม่นยำ 85% สร้างโอกาส 2 ครั้งวางบอลยาวแม่นยำ3จาก4ครั้งนำบอลกลับมาครองได้แย่งบอลกลับมาได้ใน13 ครั้งเลยนะครับเข้าสกัดสำเร็จ 100% แล้วก็ดวลกลางอากาศชนะ 75% ขณะเดียวกันก็มีสถิติน่าสนใจบอกว่านิโคลัสแจ็คสันเป็นนักเตะที่ทำประตูจาก open play ได้มากที่สุดใน Premier League ครับนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี้นะครับก็ยิงไปแล้ว23ประตูขณะที่ซาร่ายิงได้22ประตู ขณะเดียวกันก็มีสถิติบอกว่าโคพาเมอร์เป็นนักเตะ Premier League ที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดครับ44ครั้งใน Premier League ฤดูกาลนี้คือลงเล่น16เกมครับสร้างโอกาส44ครั้งทำ11ประตูแล้วก็ทำ6แอสซิสต์นะครับ ขณะเดียวกันก็ก่อนเกมเมื่อวานนี้นะครับมีข่าวที่ถือว่าเป็นข่าวดีเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเดลี่เมลรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยใกล้จะประกาศสปอนเซอร์คาดอก เสื้อรายใหม่แล้วนะครับโดยขณะนี้เนี่ยมีตัวเลือกอยู่ประมาณ 4-5 รายเขาบอกว่า 4-5 รายนี้กำลังแข่งขันกันอยู่ครับโดยที่แบ่งเป็นสายการบิน3เจ้าและบริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอีก2เจ้าก็รอลุ้นนะฮะว่าสายการบินจะเป็นอะไรก็ที่ผ่านมาก็มีเรื่องของริยาดแอร์อะไรเงี้ยนะครับวนๆเวียนๆอยู่เดี๋ยวรอนะครับแต่ว่าเริ่มมีข่าวออกมาแล้วว่าเชลซีอาจจะได้สปอนเซอร์คาดอกนะครับ ที่เหลือเนี่ยข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็มีบทสัมภาษณ์ของแดนนี่เมอร์ฟี่ครับบอกว่า จาดอนซานโชในเวอร์ชันที่ฟิตและมีความมั่นใจเนี่ยสามารถลงเล่นให้กับทุกๆสโมสรเขามีสมดุลที่ดีมากครับทำให้การเลี้ยงบอลได้อย่างเกิดได้อย่างลื่นไหลนะครับความหลากหลายในตำแหน่งการเล่นของเขาทำให้มีข้อได้เปรียบของฟุตบอลสมัยนี้เขาสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ครับไม่ว่าจะด้านซ้ายหรือด้านขวาก็เลี้ยงผ่านคู่แข่งได้หมดในฐานะที่ผมเป็นอดีตนักฟุตบอลครับผมมองเห็นชัดเลยว่าภาษากายของเขาเนี่ยได้เปลี่ยนไปตั้งแต่เป็นชุดสีน้ำเงินของเชลซีครับตอนนี้ซานโชดูฟิตขึ้นมีพลังมากกว่าเดิมและเหมือนยกความกดดันที่เคยถ่วงออกไปหมดแล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับเดลี่มิลเลอร์บอกว่าเอนโซ มาเรสกาพร้อมปล่อยนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมอย่างดูสบิรีฮอลแล้วก็ชูคูเมกาออกจากทีมแบบยืมตัวในเดือนมกราคมนี้ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าคาซาเดครับอาจย้ายออกจากเชลซีในช่วงเดือนมกราคมมียูเว่มอนซามิลานเฟยนอร์ดและเบติสที่สนใจจะยืมตัวนักเตะรายนี้ ซึ่งฝั่งของตุตโต้เมอร์คาโต้ครับรายงานบอกว่าเฟยนอร์ดเนี่ยยื่นข้อเสนอนะฮะที่ยังไม่เปิดเผยจำนวนครับให้กับเชลซีเพื่อจะคว้าตัวคาซาเดไปร่วมทีมแต่นักเตะเนี่ยมีความต้องการที่จะกลับไปเล่นในอิตาลีมากกว่า โดยที่ฟิออเรนติน่าและลาซิโอกำลังเจรจาเพื่อลดค่าตัวที่เชลซีตั้งไว้ 20 ล้านยูโร ให้เหลือประมาณ 10-12 ล้านยูโรนะครับ โอ้โคตรขาดทุนเลยนะฮะ ที่เหลือก็ดูแล้วข่าวไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับ มีมาดริดเนี่ยต้องการที่จะเซ็นสัญญากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและก็เซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่1คน และต่อสัญญากับตีโบกูตัวนะครับ อ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันทั้งหมดนะครับอ่ะสรุปปิดท้ายหน่อยครับว่านักเตะเชลซีเมื่อวานนี้เนี่ย ฟอร์มการเล่นใครเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จากเว็บไซต์ของ ใน Flash Score นะครับเขาให้โรเบิร์ตซานเชส 6.9 ครับกุสโต 7.4 โทซิน 7.6 โควิล 7.2 คูคูเรยา 6.7 ครับ ไกเซโด 7.5 เอนโซ เฟร์นันเดส 7.5 มาดูเอเก้ 7.5 พาลเมอร์ 7.5 แล้วก็ซานโช 7.3 ขณะที่แจ็คสัน 7.4 นั่นเท่ากับว่าใน Flash Score เนี่ยให้โทซินเป็น Man of the Match นะครับพลิกโผมากๆนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ อยากจะสนับสนุนช่องก็ส่งเป็น Super Thanks ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ใครยังไม่ดูไลฟ์หลังเกมฝากด้วยนะครับ ไปติดตามกันได้อ่ะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ